นำอีกหนึ่ง item สำหรับลูกค้าจะต้องการกระบอกตวงน้ำมันที่มันที่มันมีความมาตรฐานสูงๆอย่างด้านหน้าผมเนี่ยมันจะเป็นกระบอกตวงน้ำมันของนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น เป็นอีกหนึ่ง item สำหรับลูกค้าใช้เครื่องยนต์สองจังหวะ หรือบางท่านอาจจะไม่ได้ใช้เครื่องยนต์สองจังหวะก็ได้นะครับ อาจจะเป็น พวกเครื่องยนต์สี่จังหวะก็ใช้ได้เหมือนกันครับสบายมากสำหรับข้อดีของตัวกระบอกตวงน้ำมันมันมีอะไรบ้าง สิ่งแรกเลยมันมีด้วยกันอยู่สองไซส์ไซส์แรกนี้จะเป็นไซส์ห้าลิตร ไซส์ที่สองจะเป็นไซส์ขนาดสองลิตร เขาจะมีอัตราส่วนผสมน้ำมันมาให้ถึงสี่อัตราด้วยกัน อัตราแรกคืออัตรา ยี่สิบต่อหนึ่ง ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง สี่สิบต่อหนึ่ง แล้วก็ ห้าสิบต่อหนึ่ง มันมีอัตราการใช้ที่ค่อนข้างหลากหลาย การตวงน้ำมันของเขาค่อนข้างที่จะเป๊ะ ข้อดีของตัวกระบอกตวงน้ำมันที่ผมตามหามาคือหนึ่งมันมีความแข็งแรงและทนทานครับ ฟังจากเสียงนะครับ มันค่อนข้างแข็งแรงมาก ทั้งสองลิตรแล้วก็ห้าลิตรเลย ไซส์ในการเติมตวงน้ำมันเนี่ยมันจะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะอย่างถ้าเป็นอัตรา ยี่สิบต่อหนึ่ง จะอยู่ด้านหน้า อัตรา ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง จะอยู่ด้านหลัง อัตรา สี่สิบต่อหนึ่ง จะอยู่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้มันจะมีบอกอยู่ และอัตรา ห้าสิบต่อหนึ่ง จะอยู่ฝั่งนี้ในการตวง สมมุติว่าเราเติมน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไป สาม ลิตร เราใช้น้ำมัน ทู ที อัตรา ห้าสิบต่อหนึ่ง ใช่ไหมครับ น้ำมันเชื้อเพลิงเราจะเติมด้านนี้ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เราเทน้ำมันเชื้อเพลิงขึ้นไป สาม ลิตรเลย แล้วน้ำมัน ทู ที เราจะเติมฝั่งนี้นะครับ สมมุติว่าของท่านเป็นอัตรา ห้าสิบต่อหนึ่ง เราก็มาเติมน้ำมัน ทู ที ขึ้นมาให้ได้ขีดเลขสามตามนี้แค่นั้นเอง เป็นอะไรที่ใช้ง่ายมาก แล้วมีความแข็งแรง เขายังมีท่องวงช้างมาให้ด้วยในการเติม มันค่อนข้างที่จะสะดวก แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมชอบอีกอย่างนะ คือถ้าเรากลัวว่าเราไม่เป๊ะหรือว่าบางทีเราเติมเกินไปสักประมาณสามลิตรครึ่งอย่างเราก็ไม่อยากเทน้ำมันออก ดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันมีตัวตวงน้ำมันไซส์ขนาด สิบซีซี มาให้เราด้วย สามารถตวง ห้าซีซี ก็ได้ถึง สิบซีซี ครับ ตัวตวงให้เราด้วย ดังนั้นเราก็สามารถที่จะ สบายใจได้ สาม ลิตรมันใช้อยู่ หกสิบซีซี ถ้าสมมติเราเติมไป สาม ลิตรครึ่งอย่างเงี้ย เราก็เติมเพิ่มเข้าไปอีก สิบซีซี แค่นี้เอง เราก็ไม่ต้องไปถ่ายน้ำมันออกแล้ว ผมว่ามันเป็นอะไรที่มี option มาให้ มีลูกเล่นมาให้ ผมว่าโอเคเลยนะ เวลาที่เราจะใช้งานท่องวงช้างใช่ไหมครับ เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้เราก็หมุน สำหรับท่านไหนที่ เลิกใช้งานแล้ว ท่านเอา ไอตัวกระบอกตัวน้ำมันที่เขาแถมมาให้ตัวเนี้ยเข้ามาปิดตัวนี้ แล้วทีนี้เราก็เอาด้านฝาครอบนี้มาอย่างนี้ แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็หมุนเก็บแบบนี้สำหรับท่านที่ต้องการใช้งานเยอะๆ ผมก็แนะนำเป็นตัว ห้า ลิตรเลย แต่สำหรับท่านไหนที่บอกว่าไม่ได้ใช้งานเยอะมากตัว สอง ลิตร